ครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่องตีเบ็ดนรกเหมือนเดิมนะครับ พบกันอีกแล้ววันนี้มาตกชะโดด้วยปลาไหลแล้วก็อกไก่แช่เลือดนะครับ วันนี้มีอาจารย์ลบมานะครับแล้วก็พี่ชัยวัฒน์เหมือนเดิมนะครับ คันเบ็ดวันนี้พกมาเยอะแยะเลยครับไม่รู้จะขนมันทำสากกระเบือเลยนักหนา มีตกปลากายครับปลากาย3คันครับริมโน้น3คัน และโซนนี้จะเป็นชะโดหมดเลยนะครับอกไก่กับปลาไหลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารอลุ้นกันนะครับรอติดตามชมผลงานกันนะครับว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก็นะครับตอนนี้ บ่าย 2แล้วนะครับมาตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับ ยังไม่มีลากไม่มีดึงเลยนะครับ มีอาจารย์ลบนะครับย้ายไป ท้ายบ่อแล้วนะครับท้ายอ่าง ไปลองดูนะครับว่าจะกินหรือเปล่าท้ายอ่าง แต่ตรงที่ตกเมื่อวานนี้นะครับยังเงียบอยู่เลยครับวันนี้ ปลากายก็ไม่เอาเลยครับ วันนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับไม่ค่อยขึ้น ยังไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก็ พี่ชัยวัฒน์ก็กลับไปกินข้าวนะครับ บอกจะออกมาใหม่ครับ นี่ก็ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ บรรยากาศร้อนๆครับ ร้อนมากเลยครับตอนนี้ ปลาก็ไม่กินนะครับเงียบ วันนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับปลา กายก็ไม่ขึ้นปลาชะโดก็ไม่ขึ้นนะครับ มีแต่ลมกับน้ำครับนิ่งๆลมไม่นิ่งครับแต่น้ำนิ่งครับไม่มีการกระเพื่อมเลยครับ ของปลาผุด มีแต่การกระเพื่อมของลมนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานในตอนเย็นอีกทีแล้วกันนะครับ ก็นะครับจังหวะนี้มีการลากสายออกไปนะครับ เดินไปหน่อยเดียวเองครับแล้วหยุดไปแล้วครับ หยุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเช็คสายดูก่อนครับ เอานะครับเมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อยนะครับรีบครับรีบวัดไปครับไม่ได้สนครับ วัดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อนะครับรอชมกันต่อ จะลากต่อแล้วครับ นะครับสภาพหมายนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ ไม่มีมาดึงอีกเลยนะครับก็มีปลาขึ้นดีนะครับ เย็นๆวิวดีครับ ปลาวันนี้เข้ามากินตัวเดียวนะครับ แล้วก็ยังเงียบอยู่เลยครับ เงียบดีครับวันนี้ เหตุการณ์ปกติครับ นี่นะครับ ถึงก็นอนเล่นโทรศัพท์แล้วอ่ะ สภาพอากาศ ดีครับวันนี้ร้อนดีครับยามเย็นก็ แดดร่มลมตกก็ นั่งชมวิว วิวดีนะครับ วิวค่อนข้างดีนะครับเย็นๆยามเย็นๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกสักพักนะครับ ถ้าไม่กินก็ กลับนะครับ ตอนนี้ทำการตีเรียกอีกทีนะครับ เห็นมีตัวขึ้นนะครับลองตีเรียกดูนะครับจะกินอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ เพราะมันเย็นแล้วด้วยครับ นั่งชิวๆกันไปครับยามมันเย็นบรรยากาศดีนะครับ วิวดีครับ นี่ก็เป็นวิธีการตีเรียกปลาไหลนะครับ เหยื่อปลาไหลนะครับตีทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็ตีเรียกมันครับ ก็นะท่านใด อยากให้ผมไปตกปลาอะไรไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีผลประกอบการใดๆอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีกินไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็สับไม่โดนนะครับไม่โดนตัว ก็พรุ่งนี้คงต้องแก้มือกันใหม่แหละครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องวิดีโอช่องนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องตีเบ็ดนรกด้วยนะครับ วันนี้สงสัยเราคงต้องพอแค่นี้แหละครับ ก็ ติดตามชมคลิปใหม่ ได้ก็ คงจะเป็นพรุ่งนี้แหละครับ ลงทุกวันครับคลิป วันนี้ช่วงนี้ว่างครับ ออกตกทุกวัน ก็จะมีคลิปใหม่ๆให้นะทุกท่านได้รับชมกันแหละครับ ก็ เห็นน้ำแม่น้ำลงๆหน่อยๆก็ว่าจะลองไปตกปลากระเบนดูนะครับ ก็เร็วๆนี้อาจจะมีคลิปตกปลากระเบนให้นะได้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้ลากันไปแค่นี้แหละครับ ก็สวัสดีนะครับ
ก่อนจะไปช่วยพูดอะไรสักคำได้ไหม ว่าจะไปด้วยเหตุผลใดที่เธอทิ้งกัน